Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ความรักคนโสดนะคะของชาวธาตุลมทุกๆท่านชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลและชาวราศีกุมนะคะประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะความรักคนโสดของชาวธาตุลมนั้นหรือว่าชาวลัคนาราศีนะคะก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะโอเคค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคนโสดในช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ของชาวธาตุลมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะชาวธาตุลมนะคะขอดูพลังงานหลักหน่อยสิหกถ้วยโอ้ราชินีถือไม้เท้าสิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่พระนะคะ The Hierophant เกิดขึ้นออกมาบอกว่าในช่วงปลายเดือนนี้นะคะปักหลังพฤษภาคมนี้เนี่ยแอบมองว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณเนี่ยจะดึงดูดคนเข้ามาหาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานะอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอเชื้อชาติศาสนามีแรงดึงดูดระหว่างกันค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกันจากทางโลกออนไลน์เป็นหลักนะคะก็ระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะระมัดระวังความรู้สึกให้ดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะได้เจอกับคนที่เขาเองเนี่ยเข้ามาแบบไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับเราสักเท่าไหร่เข้ามาคบเผื่อเลือกเข้ามาแบบยังไม่พร้อมที่จะจริงจังยังไม่พร้อมที่จะจริงใจและยังไม่ได้อยากที่จะลงเอยมีลับลมคมในอะไรบางอย่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวธาตุลมทุกๆท่านเนี่ยควรใช้เวลาให้นานเพราะสำหรับในการที่เราสองคนเนี่ยจะได้พูดคุยหรือว่าเรียนรู้กันนะคะแต่เนี่ยดูสิสิบไม้เท้ามันเกิดขึ้นมันออกมาบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่าจะได้เจอคนที่หลากหลายเข้ามานะหรือว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะแบบแบกหามเอาไว้ไม่ไหวเลยนะเนี่ยคนอยู่ในสต็อกเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางทีก็มีคนคุยเยอะแต่ถามว่าคุณเนี่ยอยากจะชัดเจนกับใครจริงๆไหมคุณก็ยังมีความรู้สึกว่า มันก็ยังไม่มีใครที่คุณรู้สึกว่าโดนใจคนที่คุณรู้สึกว่าใช่นะคะก็คือมี มีคนเข้ามาให้คุณได้พิจารณานั่นแหละแต่ก็ยังไม่ได้อยากที่จะโฟกัสแบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะยังเลือกเยอะๆอยู่เราเองบางทีช่วงนี้เราก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะที่อยากที่จะอยากที่จะเป็นความรักที่แบบเอ้ยรักกันไปแล้วมันมีอนาคตร่วมกันอยู่กันไปจนแก่เฒ่านะคะนะเออหลายๆคนอาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติด้วยนะเนี่ยคนทางไกลหรือว่าคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะข้าราชการต่างๆเนาะคนที่แบบมีความ มีความเขาเรียกว่าไงคะ มีความดูแล้วเนี่ย น่าจะไม่โสดนะอะไรอย่างเงี้ยเออดูแล้วมีพร้อมทุกสิ่งอย่างครอบครัวต่างๆของเขาซึ่งบอกเลยนะคะว่าพฤษภาคมนี้จะได้เจอกับคนที่ยังไม่ถูกใจเนาะก็ยังจะได้เจอกับคนที่ไม่ถูกใจเข้ามาในชีวิตนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะยังลงรอยกันไม่ได้เนาะบางทีคนที่ใช่ก็ยังไม่ได้ชอบเราคนที่ไม่ใช่ก็มากันจังอารมณ์ประมาณนี้นะคะใครยิ่งถ้าอยู่ในโลกออนไลน์มีเว็บไซต์มีเว็บเดทเว็บหาคู่ต่างๆเนี่ยนะคะรวมไปถึง Facebook เพื่อนเก่าๆเนี่ยทักมานะเออทักมาตลอดเลยนะคะคนเก่าๆคนที่เคยคุยกันมาก่อนห่างหายกันไปนานอยู่ๆวนกลับเข้ามาขอโอกาสนะคะมาง้อขอคืนดีก็มีเกณฑ์เป็นไปได้หรือคนที่มีในเรื่องของระยะห่างของอายุนะเออช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะคะเนี่ยแบบเลือกได้เลยแหละแต่แต่ไม่เลือกใครเลยแหละเออดูแบบชาวธาตุลมทุกท่านน่าจะยังแฮปปี้กับความเป็นโสดอยู่นะแฮปปี้กับความเป็นโสดในที่นี้คือยังไม่อยากที่จะยึดติดกับใครนะคะช่วงนี้ก็คือแฮปปี้กับการที่ได้คุยกับใครหลายๆคนแบบเรียนรู้ดูใจกันไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองนะอกหักมาเยอะผิดหวังมาเยอะแบกหามความรู้สึกแย่ๆมาเยอะพอมาจุดหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่า ความผิดหวังนั้นเนี่ยมันทำให้เรามีภูมิต้านทานในการรับมือกับความรักเราก็ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบนะนิดหนึ่งว่าใครโกหกเราใครไม่ชัดเจนกับเราใครที่มาหลอกเราเนี่ยเราจะค่อนข้างมีเซนส์เป็นพิเศษคือแบบแค่มองตาหรือว่าแค่การกระทำหรือคำพูดอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้ได้ชัดนะคะอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ยแอบมองว่าน่าจะเป็นคนที่มีในเรื่องของวัฒนธรรมศาสนาต่างๆที่มันค่อนข้างแตกต่างกันหรือว่าความคิดรวมไปถึงระยะห่างของอายุนะคะซึ่งมันมีระยะห่างมันมีช่องว่างที่มันไม่ได้แบบเข้ากันง่ายๆแล้วคลิกกันเลยนะคะน่าจะไปคุยกับคนที่มีความแตกต่างกันสูงด้วยนะอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุอ่าชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เนาะหรือว่าคนที่เขาค่อนข้างที่จะแบบโฟกัสงานมากๆบ้างานมากๆนะคะแบบตั้งใจทำงานมากๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะระวังว่าจะไปเจอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมาคบกับเราไว้เผื่อเลือกเฉยๆนะมีเรื่องบางอย่างที่เขาเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยเราในทุกๆเรื่องคบแบบหลบๆนะคะหรือว่าคุยแบบมาแอบคุยอะไรอย่างเงี้ยแอบพักใจแต่ถามว่าคุณรู้ไหมก็แอบมองว่าคุณรู้นะคุณรู้ทุกอย่างแหละแต่คุณก็ไม่ได้จะเลือกเขานี่เราเองก็มีหลายคนอยู่ในสต็อกเหมือนกันนะคะคือ ชาวธาตุลมจะบอกว่าก็ยังน่าจะโสดนะยังไม่สามารถที่จะลงเอยกับใครได้เนาะยังไม่สามารถที่จะลงเอยกับใครได้แต่ก็มีคนเข้ามาหลากหลายให้คุณได้พูดได้คุยได้เรียนรู้นะคะแล้วก็น่าจะยังยังโสดแหละเออยังโสดก็อย่าเพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์เร็วๆกับใครนิดนึงแล้วกันเนาะพยายามตัดสินใจให้มันช้าลงนะคะมีอัศวินดาบด้วยบางทีเรารู้สึกว่าโดนใจแล้วคนคนนี้แหละจากสต็อกเราที่มีสิบคนคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วก็อยากให้คุณเนี่ย ต่อระยะเวลาในการเรียนรู้ในการดูใจกับเขาเพิ่มเติมไปแล้วกันนะคะอย่าเพิ่งด่วนสรุปในการตัดสินใจในการคบกันเพราะว่านะคะด้วยชาวธาตุลมเนี่ยถ้ารู้สึกว่าตรงสเปครู้สึกชอบรู้สึกโดนใจแล้วเนี่ยเราก็จะด่วนตัดสินใจที่จะคบทันทีเพราะฉะนั้นนะคะปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเรียนรู้ดูใจคบกันไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนตอนนี้ถ้ายังรู้สึกว่าไม่พร้อมจะลงเอยกับใครพร้อมที่จะสับรางคุยกับใครไปหลายๆคนก่อนก็ไม่ผิดนะคะยังไม่มีอะไรเสียหายนะก็ระมัดระวังหัวใจว่าจะไปหวั่นไหวให้กับคนมีเจ้าของด้วยนะคะชาวธาตุลมทุกๆท่านอืม โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะน้อมรับทุกๆคำติชมทุกๆคำแนะนำนะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้ละกันเนาะมีคอมเมนต์มาบอกว่าให้ไฮเนี่ยแปลไพ่แต่ละใบแต่ละใบนะคะไฮก็จะพยายามแปลไพ่แต่ละใบแต่ละใบไปให้นะคะแต่บางทีเนี่ยเวลาอ่านไพ่แล้วมันเรียบเรียงเรื่องราวมันต่อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อยากให้มันแบบว่าลื่นไหลไปนะคะก็อาจจะ มีแปลไพ่ให้นะคะไปบ้างก็จะสอดสอดใส่เข้าไปแล้วกันเนาะพอเดี๋ยวถ้าหายแปลไพ่ไปแต่ละใบแต่ละใบแล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องราวต่อไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะชะงักนะคะแล้วเดี๋ยวไฮก็จะอ่านไพ่ผิดเพี้ยนยังไงก็ต้องขออภัยนะคะก็จะพยายามแปลความหมายให้ในทุกๆใบโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ